มันเป็นอย่างนี้
เลข สามสามหนึ่งศูนย์ อีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร อีก หกร้อย เมตร เลี้ยวซ้ายไปยังถนนกันภัยมหิดล
อีกร้อยเก้าสิบเมตรนะซอยนกเจริญ เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปมหาลัย
เลี้ยวซ้ายไปยังถนน
มหิดล ศาลายานะครับ
แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนกันภัยมหิดล
ใช่แบบเข้าไปในนี้เลยเนาะ
ใช่
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนกันภัยมหิดล
โอ้โหต้นไม้เยอะดีจัง
นี่เหรอ
วงเวียนข้างหน้าไม่ใช่เหรอ นี่วงเวียน
อ๋อ
อีก หกร้อย เมตร เลี้ยวซ้าย
หรือว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับมหาลัยอ่ะ
นี่จะเป็นที่จอดรถมหิดลนะ เนี่ยเดี๋ยวจอดรถไม่มีนะครับ
ไปไหนทางนี้เหรอ
ใช่ต้องเข้าเนี่ย
ค่าบริการจอดรถชั่วโมงละสิบบาท
ชั่วโมงละสิบบาทก็ต้องจอด
ค่ะ Please raise your hand over the sensor.
กรุณารับบัตรค่ะ ขอบคุณที่
จอดในร่มได้เลยจ้า ตรงไหนก็ได้ จุดชำระค่าจอดชั่วโมงละสิบบาทนะครับ
ตรงไหนดีวะที่มันใกล้ๆทางเดินเราจะต้องเดิน
เราต้องเดินไปทางทิศนู้นอ่ะ
นี่เราก็ไปจอดตรงนั้นเพราะยังไงมันก็ต้องวนออก
โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปร้านกาแฟนะในมหิดลเนี่ยนะครับเดี๋ยว ดูว่าเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้เป็นที่อาคารจอดรถของมหิดลนะครับชั่วโมงละสิบบาทนะครับเพื่อนๆ ร่มรื่นดีจังเลยในมหาลัย อ่ะจัดการเดี๋ยวกินกาแฟก่อนนะกาแฟอืมอร่อยอร่อย โอเคเดี๋ยวเรากำลัง
สแกนคิวอาร์ ชำระผ่านโมบายแบงกิ้ง
โอเค
รับบัตรจอดรถคืน รับใบสลิป
อ๋อมันจะเป็นเครื่องจ่ายแบบนี้นะ
เสียบบัตรด้านบนเลยครับ
อืมเสียบบัตรไปเลย
แล้วก็สแกนครับ
เสียบปุ๊บ เท่าไหร่สามสิบบาท จ่ายผ่านแอปธนาคารนะครับ
อืม
ห้ามกดยกเลิก
เขาแอปยังช้าเลย
แอปเราเนาะ
แอปเรามันช้า
ได้ไหม โอเคนะขอดูหน่อยนะ
มหิดล University
เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันเมื่อกี้พ่อสแกนจ่ายใช้แอปธนาคารจ่ายแล้วนะไอ้ไอ้บัตรจอดรถเนี่ยมันก็จะเด้งออกมานะครับเด้งออกมาพร้อมกับใบเสร็จนี่ใบเสร็จว่าเราชำระเงินแล้วแต่ให้ดูใบเสร็จนะครับ
ก็ดี
นี่ใบเสร็จเป็นอย่างนี้
ก็ดีนะ เงินมันก็เข้าไว้นั่นดิ
โอเค เดี๋ยวเราออกนะครับ
วนตามลูกศรมันเดี๋ยวจะหาว่าเรา
อ๋อออกทางนี้เลย
มุ่งหน้าทางเหนือ แล้วเลี้ยวขวา
นี่ป่ะ
เนี่ยทางออกทาง
นี่ทางลง
ห้ามเข้า ทางออก
อืม
มุ่งหน้าทางใต้
อ๋อต้องเสียบอันนี้กลับ
อืม
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
โอเค ตอนแรกคิดว่ามันจะดูแบบทะเบียนรถอะไรเงี้ย
เอาห้ามเลี้ยวขวาเหรอ แล้วเราไปทางไหนแล้วตะกี้เรามาเรามาทางไหน
นี่ไงเขาก็เลี้ยวกันนี่
นี่ป้ายห้ามเลี้ยวขวา
อ๋อห้ามเลี้ยวเหรอ ไม่ใช่อันนี้
อันไหน ช่างมันเถอะ
หมายถึงอันนี้
เราไปทางไหนวะเนี่ย เรางงแล้วเนี่ย เราตรงไปใช่ไหม
สวยเนาะมหาลัย มากลับมาตรงวงเวียนนะครับ อุ้ยด้วยจักรยานเต็มเลย
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวาไปยังถนนหมายเลขสามสามหนึ่ง
เอ๊ะเราออกทางไหนวะเนี่ย
ออกทางนี้
เลี้ยวขวาไปยังถนนหมายเลขสามสามหนึ่งศูนย์
เลี้ยวขวาแต่มันออกทางไหน ทางออกนั่นไง
ไหน
มันเลี้ยวได้ป่ะ เอาเถอะพี่อ้วน